ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ่อปลาดุกแล้วนะคะ ปลาดุกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด4บ่อนะคะ เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อประมาณ2วัน3วันที่แล้วนะคะ น้ำดำอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดู สมาชิกในบ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มให้อาหารปลากันแล้วนะ นี่นะคะ หิวไหมจ้าหิวไหมจ้ามาเร็ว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  กินแล้ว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  เลี้ยงไว้นี่ประมาณ300ตัวนะคะ แต่ว่า300ตัวนี้ก็คือว่า แบ่งเป็น4ปอกนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าปอกหนึ่งนี่มีประมาณกี่ร้อยตัวนะคะ แต่ก็ ต้องเฉลี่ยกันเพราะว่าปลาดุกนี่คือเขา ไม่ต้องการที่จะแออัดกันเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่โตนะคะ น่ารักจริงๆเลยเห็นไหมคะ กินปุ๊บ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 หมดแล้ว มาค่ะ มาเริ่มที่บ่อนี้กันบ้าง นะคะ บ่อนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าบ่อนั้นนะคะ เทให้อย่างนี้เลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ นะคะบ่อนี้ไม่ค่อยเยอะเนาะ บ่อนี้เยอะมาก อร่อยไหมอร่อยไหม เดี๋ยวเราจะไปอีกบ่อกันนึงอีกบ่อกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่งนะคะ เราให้ไปสัก4ช้อนก่อนนะคะ แล้วก็ดูก่อนว่าอาหารปลาที่เรา ใส่ลงไปในนั้นนะคะ ปลามันกินหมดไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ากินหมดนะคะ ก็คือค่อยทยอยใส่ให้เขานะคะ เพื่อที่ว่าอาหารปลานี้จะได้ไม่ เสียแล้วก็ไม่ทำให้น้ำเน่านะคะ โอเค น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกบ่อนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คืออีกบ่อนึงนะคะ กินเยอะๆนะ จะได้โตเร็วๆ กินกันหมุบหม่ำหมุบหม่ำบ่อนี้สงสัยจะไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าอาหารที่เราใส่ลงไปนั้น รู้สึกว่าจะยัง เป็นเม็ดลอยอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่า มันกินไม่หมดนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ให้มันเยอะนะคะ นอกจากปลาดุกในบ่อปอกนี้4ปอกนะคะ ก็ยังมีปอก ก็มีเป็นบ่อใหญ่อีกบ่อนึงนะคะ แต่ว่าในบ่อใหญ่ด้านนู้นนะคะ ด้านข้างๆติดกันนี้จะเป็นบ่อใหญ่ บ่อสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ บ่อที่เป็นปลาดุกตัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะเอาอาหารให้มันนะคะ เดี๋ยวนะคะ รอดูก่อนว่ามันจะมากินอาหารไหมนะคะ มาแล้วขึ้นมากินอาหารแล้ว ขึ้นมากินอาหารเร็วจ้า ปลาน้อยเอ้ย เห็นไหมคะ เห็นปากมันไหมคะ มันจะค่อนข้างตัวใหญ่นะคะในบ่อนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม ขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวๆซูมให้เห็นนิดนึง มันไม่ค่อยกล้านะคะ สงสัยมันจะอายเรานะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นหนวดไหม ตัวมันใหญ่นะคะ นอกจากปลาดุกแล้วนะคะ ที่บ้านก็ยังเลี้ยงไก่ตีอีกหลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะเป็น คอกที่เราได้ขังไก่ตีไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวผู้นะคะ กับตัวเมียที่เราเอาจับมาใส่ด้วยกันนะคะ เพื่อให้มันผสมพันธุ์กันนะคะ สงสัยมันจะเขินเรานะคะ มันกำลัง มองหน้าเรานะคะ นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไก่ ตัวผู้นะคะ ไก่พ่อพันธุ์นะคะ แอบมาดูกันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เริ่มมีลูกออกมา เป็นตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แอบมาดูกันนะคะ จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะ ดูเขานิดเดียวก็พอนะคะ เดี๋ยวเขาอาย แล้วก็อีกคอกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไก่แม่พันธุ์แล้วก็ลูกน้อยนะคะ ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะแยกขังไว้ในนี้นะคะ แล้วก็นอกนี้ก็จะมี ไก่ตีที่แยกไว้ต่างหากอีกส่วนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นมวลไก่ตีนะคะ ที่เราแยกไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะมี หลายตัวอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีทั้ง เหลืองหางขาวก็มีนะคะ แล้วก็ ทั้งหางเขียวก็มีนะคะ นี่เหลืองหาง เขียวนะคะ ค่ะ วันนี้พามาดูไก่นะคะ หลังจากที่เราไปดูปลากันเสร็จแล้วเราก็มาดูไก่ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของใต้ตารางเล้านี้นะคะ ก็จะเป็นไก่ตัวผู้ซึ่งเอามาไว้กับตัวเมียนะคะ ให้ทับกันแล้วก็ออกเป็นไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไข่นะคะ มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ แม่ไก่กำลังกกไข่อยู่นะคะ ด้านในเห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาฟักไข่ไปก่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น กิจวัตรประจำวันนะคะ แล้วก็ กิจการที่บ้านนะคะที่ทำอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ชอบไก่ตีหรือว่าชอบกิจกรรมที่ทำอยู่นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ